มันด้วย เป็นเป็นสมุดสุดท้าย
อืม
สมุดเล่มสุดท้ายบอกว่าชินบุตาย
แล้วทำไงอ่ะทำไมนางเอกถึงตายอ่ะ
ไม่ใช่นางเอก
เอ้ยไม่ใช่ทำไมทำไมตัวนั้นถึงตายอ่ะ
เพราะว่ามีอาสูรมาค่ะ เพราะตอนนั้นคือแบบไม่ยิ้มและ เลือดเลือดเต็มหน้าเลย เลือดเต็มหน้า
อืม
แต่ฆ่าไม่สำเร็จเพราะว่า แล้วก็จะมีตัวหนึ่งเป็นคู่จิ้น เป็นคู่จิ้นของทันจิโร่
อือหือ
มาคือแบบ
มีในใบนี้ไหมมีในการ์ดไหม
ไม่น่าจะมีนะ อ๋อมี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 
คือการ์ดนี้ก็ไม่ซ้ำกันเลยถูกไหมหน้าก็คือเป็นแบบเอามาเรียงกันดูไหมเอามาเรียงเล่มดูไหม
ก็มันจะมีการ์ดบางอันซ้ำนะ แต่มันหน้ามันหายไปไหนอะ หน้าหายไปไหนเหมือนตอนนั้นได้เห็นอยู่นะ
มันอาจจะอยู่ในกองแล้วอยู่ในกองแล้วมั้ง
เพราะตอนนั้นเหมือนหนูจะจำได้ว่ามัน มันจะเป็นแบบ เนี้ยขอหาก่อนนะ นี่ไง
เอ้ยสวยอ่ะ
เป็น เป็นคนที่แบบ คือพอชินบุตายใช่ไหมร้องไห้ใหญ่เลย
อื
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมมันจะแบบมีการเสียหายก็เลยเอาของชินบุมาใส่
ม
ก็เลยขอชินบุมาใส่แล้วก็ร้องไห้เลย
นี่แม็กดูจบทุกตอนแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกความจริงมา
หนูยังไม่ได้ดูจบแต่หนูได้ยินจากทาง YouTube
อ๋อโอเค
แล้วก็แล้วก็นี้ก็เอายาที่ชินบุทำกับอีกคนหนึ่งที่ช่วยกันทำที่ที่ฉีดเข้าไปแล้วจะกลายเป็นคนอีกครั้งหนึ่งคือแบบฉีดที่หลังอันนี้เลย
อืม อืม
ก็เลยกลับกลายเป็นคนแล้วอันนี้ก็หายไปเลยจุดๆๆอืม
อืม สุดยอดแห่งการรู้เรื่องสุดยอดแห่งเออแฟนพันธุ์แท้ดาบพิฆาตอสูรโอเคเดี๋ยวจะพาไปแข่งนะ
โอเค